มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์มีดีอะไร
โอ้โห
ดีที่ 1 ความรู้ดี บัณฑิตจะมีความรอบรู้ในศาสตร์สาขาที่เรียน อย่างรู้ลึก รู้จริงในทางวิชาชีพ
ดีที่สองคือ ทักษะดี บัณฑิตจะมีทักษะเฉพาะทาง สามารถลงมือปฏิบัติได้อย่างมืออาชีพ
ดีที่ 3 คือ นวัตกรรมดี บัณฑิตจะสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆ จากการวิจัย สามารถประยุกต์เพื่อแก้ไขปัญหาในมิติต่างๆ ได้
และนอกจากนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ยังมีคณะดีๆ ให้ได้เลือกเรียน ตอบโจทย์ความต้องการของสังคม หลากหลายคณะสาขาดังนี้
1. คณะครุศาสตร์ สำหรับสร้างบัณฑิตครูวิชาชีพ ที่มีความรู้คู่จรรยาบรรณ เป็นครูยุคใหม่ พร้อมรับใช้สังคม 2. คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สำหรับสร้างบัณฑิตด้านภาษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ เพื่อใช้ศาสตร์และศิลป์รังสรรค์แผ่นดินให้ก้าวไกล 3. คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับสร้างบัณฑิตนักวิทย์คิดสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรมนำแก้ปัญหาสังคม 4. คณะวิทยาการจัดการ สำหรับสร้างบัณฑิตนักบริหารธุรกิจ การจัดการ เศรษฐศาสตร์ นิเทศศาสตร์ ที่ทันยุค ทันสมัย 5. คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สำหรับสร้างบัณฑิตเกษตรสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรม เพื่อยกระดับเกษตรไทยให้ก้าวหน้า และสร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาด้านต่างๆ
โอ้โห
โอ้โห อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง
มันดีอย่างนี้จะพลาดได้ยังไง
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ แหล่งองค์ความรู้ที่ผลิตบัณฑิตวิชาการ การบริการแก่สังคม
มาร่วมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับชุมชน เปลี่ยนสังคมให้ดีได้ด้วยมือเรากันนะครับ เฮ้